ครับอันดับแรกก็ต้องขอบคุณนะครับแม่ย้วยนะครับที่ มอบลูกสาวแสนสวยให้ผมในวันนี้ครับ ที่สร้างลูกสาวคนนี้มาครับให้เป็นคู่กับผมนะครับพ่อถิ่นแม่ย้วยแล้วก็ ญาติญาติของทางแม่ย้วยอีกหลายท่านนะครับที่มาช่วยงานในวันนี้ ครับ ทำกันเต็มที่มากเลยครับผมเห็นแล้วก็ชื่นใจครับ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็น ทางญาติบ้านผมนะครับ ขอบคุณที่มาร่วมงานในวันนี้ครับและที่ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยคือคุณแม่สมหมายพรหมน้อยครับคุณแม่ของผมครับ แล้วก็พี่สาวครับ คุณมนทามนพรหมน้อยครับต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าไม่ได้พี่สาวก็อาจจะ ยังไม่มีวันนี้ <laughs> คงต้องเลื่อนไปก่อนครับแต่วันนี้พี่สาวทำให้วันนี้เป็นจริงครับต้องขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับมีหลายท่านมากเลยอาจจะกล่าวไม่หมดนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับคนเป็นแม่คนเป็นพี่ก็ต้องรักน้องเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับต่อไปขอเชิญเจ้าสาวครับสักสิบห้านาทีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของเราทั้งสองคน ขอบคุณพี่ตานะคะ ที่ทำให้เราสองคนมีวันนี้ ก็คือเป็นลูกคนเล็กทั้งคู่ค่ะ แบบยังไงอะ พ่อแม่ครอบครัวก็จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ตลอดเวลา สินสอดพี่สาวเหนือก็เป็นคนหามาให้ จัดงานฝั่งแม่ก็เป็นคนหาให้ เราสองคนมีแค่หน้าที่แต่งงานกัน <laughs> ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่พัทพี่เจนะคะ ที่แบบ ลืมไม่ได้เลย ตั้งแต่เดินทางไปถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็ทุกๆอย่างทำมากกว่าตัวเจ้าสาวอีกค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ แม่ละนะคะพ่อทีพแล้วก็ญาติญาติของหนูทุกคนญาติญาติของเหนือ เพื่อนๆทุกคนที่มาในงานนี้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน หากมีสิ่งใดค่ะตกบกพร่องไป ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ครบถ้วนครับโอ้คุณบ่าวสาวพูดเก่งครับพูดเก่ง แล้วก็พูดได้ใจความที่เป็นประโยชน์นะครับ พิธีกรช่วงต่อไปนะครับขอเรียนเชิญน้องลลิตาปะมโนครับขอเรียนเชิญครับ เป็นพิธีกรในช่วงของวัยรุ่นเขาครับของวัยรุ่นเขา
สวัสดีค่ะ น้องเอนะคะลลิตาปมโนค่ะ จากนิติพลคลินิกนะคะ ทางเพื่อนเจ้าสาวและก็เจ้าบ่าวของเรานะคะ ซึ่งน้องเอนะคะเป็น เหมือนกับสองคนนี้นะคะ สนิทมากนะคะ แล้วก็ได้ รู้เรื่องของความรักเรื่องราวของพี่ๆทั้งสองนะคะ วันนี้นะคะน้องเออยากส่งต่อนะคะว่าคนต่อไปนะคะ ใครจะเป็นเจ้าสาวนะคะ ขอเชิญเพื่อนเจ้าสาวและเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ฝั่งด้านนี้ทุกท่านเลยนะคะ เชิญร่วมด้านหน้าเวที เพราะว่าเราจะมีหมอนนะคะ เป็นสื่อแทนความรักจากทั้งสองคนค่ะ เชิญได้เลยค่ะ ขอเสียงดนตรีด้วยค่ะ